ต่อไปนะคะ วันที่ หก มกราคมได้รับใบสั่งซื้อเลขที่ เก้าเก้าหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยรังสิต โดยลูกค้าต้องการ iPhone หก Plus จำนวน สามร้อย เครื่อง ราคาเครื่องละ สามหมื่นสามพัน บาท และเคสโทรศัพท์จำนวน สามร้อย ชิ้น ราคาชิ้นละ สามร้อย บาท ต้องการรับสินค้าวันที่ สิบสี่ ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ค่ะ จากโจทย์นะคะ จะเห็นว่าเรานะคะได้รับใบสั่งซื้อจากลูกค้านะคะ แต่ในนามบริษัทของเรานะคะ หลังจากที่ได้รับใบสั่งซื้อจากลูกค้า เรานะคะจะต้องมาจัดทำใบสั่งขายค่ะ โดยวิธีการจัดทำใบสั่งขายนะคะ จะต้องบันทึกรายการค้าที่ระบบขายสินค้า โดยจัดทำใบสั่งขายค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คลิกเข้าไปที่โปรแกรม อาร์ ยู Smartbiz All ค่ะ เลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ด้านบนค่ะ กดเลือกใบสั่งขาย เอส โอ นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ สาขานะคะจะเป็นสำนักงานใหญ่ค่ะ เล่มเอกสารนะคะจะเป็นเล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบรับคำสั่งขายค่ะ เมื่อได้ดังนี้แล้วคลิกปุ่มโอเคที่ด้านล่างค่ะ จะเห็นว่าไม่มีรายการใบสั่งขายอะไรอยู่เลยนะคะ ให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ เลขที่นะคะ เราจะให้ระบบรันให้ค่ะ ส่วนเลขที่ของใบสั่งขายนะคะ เราจะใช้เลขที่ เก้าเก้าหนึ่ง ค่ะ ซึ่งเป็นเลขที่เลขที่เดียวกับใบสั่งซื้อที่เราได้รับจากลูกค้านะคะ ส่วนวันที่นะคะ เป็นวันที่ ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้ากดจุด Enter ค่ะ ในที่นี้คือมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ กดเลือกและ Enter เลยค่ะ ค้นใบเสนอราคา เราจะไม่ค้นนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำใบเสนอราคาในรายการนี้มาก่อนค่ะ ชนิด แวต นะคะ ชนิดที่หนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาที่ช่องแก้ไขรายละเอียดอื่นๆนะคะ คลิกเข้าไปที่ช่องเลยค่ะ ให้เปลี่ยนจากตัว Y นะ เปลี่ยนจากตัว N นะคะ เป็นตัว Y ค่ะ โดยพิมพ์ Y ที่แป้นเลยค่ะ แล้วมาแก้ไขที่วันที่ส่งของนะคะ เป็นวันที่ สิบสี่ ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกปุ่มโอเคที่ด้านบนเพื่อเซฟค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาที่แท็บรายละเอียดสินรายการสินค้าเลยนะคะ รายการสินค้าครั้งนี้นะคะ มีสั่งทั้งหมด สอง รายการ ก็คือรายการ iPhone หก Plus แล้วก็เคสโทรศัพท์นะคะ เราจะมาที่รายการแรกก่อนนะคะ มาที่คอลัมน์ T เลยค่ะ ในที่นี้เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ พิมพ์เลขหนึ่งค่ะ รหัสสินค้ากดจุดแล้ว Enter ค่ะ เราจะเลือก iPhone หก Plus ก่อนนะคะ เลือกแล้ว Enter ค่ะ ระบบนะคะจะทำการดึงราคาขายที่เราเคยบันทึกไว้นะคะ ในฐานข้อมูลมา แต่ในที่นี้นะคะ ราคาขายที่เราขาย เราขายเพียงเครื่องละ สามหมื่นสามพัน บาทนะคะ ให้เรามาแก้ไขราคาขายค่ะ แก้ไขเสร็จแล้วกด Enter นะคะ ระบุราคาสินค้าและอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ราคาสินค้าเราเท่ากับ สามหมื่นสามพัน บาท ราคาหน่วยตามเงินมาตรฐานเราคือ สามหมื่นสี่พัน บาท อัตราแลกเปลี่ยนคือ หนึ่ง นะคะ เป็นถ้าเป็นดังนี้แล้วนะคะ ให้คลิกปุ่มโอเคที่ด้านล่างค่ะ แล้วก็มาที่คอลัมน์จำนวนนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ลูกค้าสั่งทั้งหมด สามร้อย เครื่องค่ะ พิมพ์ สามร้อย แล้วกด Enter ค่ะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับ จำนวน สามร้อย เครื่อง หนึ่ง เครื่องเท่ากับ หนึ่ง เครื่อง ถูกต้องแล้วนะคะ คลิกปุ่มโอเคที่ด้านล่างเลยค่ะ ระบบจะทำการรวมยอดมูลค่าสินค้ารายการแรกนะคะ คือ iPhone หก Plus มูลค่า เก้าล้านเก้าแสน บาทค่ะ เรามาทำรายการต่อไปเลยนะคะ มาที่คอลัมน์ T ค่ะ โดย Enter ลงมานะคะ เป็นสินค้าสำเร็จรูปเช่นเดียวกันค่ะ พิมพ์เลขหนึ่งเลยค่ะ รหัสสินค้ากดจุดและ Enter ค่ะ ในที่นี้คือเคสสินเคสโทรศัพท์นะคะ กดเลือกแล้ว Enter เลยค่ะ ระบบจะทำการดึงราคาขายนะคะของเคสโทรศัพท์ ซึ่งราคาขายที่เราบันทึกไว้คือ สามร้อยห้าสิบ แต่ในที่นี้เราขายเพียงชิ้นละ สามร้อย บาทค่ะ แก้ไขราคาขายเลยค่ะ ราคาสินค้าจะเป็น สามร้อย บาท อัตราแลกเปลี่ยนจะเป็น หนึ่ง ราคาตามหน่วยเงินมาตรฐานจะเป็น สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เมื่อได้ดังนี้แล้วคลิกปุ่มโอเคที่ด้านล่างค่ะ ต่อไปนะคะ มาใส่ที่คอลัมน์จำนวนค่ะ ครั้งนี้นะคะ เราขาย สามร้อย ชิ้น พิมพ์ สามร้อย และ Enter เลยค่ะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับนะคะ จำนวน สามร้อย ชิ้น หนึ่ง ชิ้น เท่ากับ หนึ่ง ชิ้น ถูกต้องแล้วค่ะ คลิกปุ่มโอเคที่ด้านล่างเลยค่ะ ระบบนะคะจะทำการรวมยอดของเคสโทรศัพท์นะคะ ซึ่งมีมูลค่าเท่ากับ เก้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็มูลค่าสินค้านะคะ คือมูลค่าของทั้งสองรายการรวมกันค่ะ ซึ่งมูลค่าเท่ากับ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็รวมมูลค่า แวต นะคะ คือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทค่ะ ดังนั้นยอดสุทธินะคะ จะเท่ากับ สิบล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทค่ะ เมื่อได้ดังนี้แล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ ด้านบนเพื่อบันทึกรายการใบสั่งขายค่ะ ในการทำธุรกิจนะคะ ใบสั่งขายใบนี้เราไม่ต้องพิมพ์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะกด No เลยนะคะ ระบบนะคะจะทำการขึ้นใบสั่งขายใบใหม่เพื่อให้เราบันทึกใบสั่งขายใบต่อไปค่ะ ใบนี้เราไม่บันทึกแล้วนะคะ กด Escape เลยค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ จะเห็นว่าจะมีรายการใบสั่งขายเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะหนึ่งรายการ คือรายการเลขที่อ้างอิง เก้าเก้าหนึ่ง วันที่ หกศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ ก็คือรายการที่เราบันทึกเมื่อตะกี้นะเมื่อตะกี้นี้นะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วกด Escape เพื่อออกเลยค่ะ กด Cancel ค่ะ ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นการบันทึกใบสั่งขายที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ รายการนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ